ครับ สวัสดีครับ ผม Golf music shop นะครับ วันนี้ก็มารีวิวนะครับลำโพง เอ็ม แอล เก้าเก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ วันนี้ผมก็จะมาทดสอบระบบเสียงนะครับ คุณภาพเสียงของลำโพงรุ่นนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่กำลังมองหานะครับลำโพงอเนกประสงค์แบบพกพานะครับ มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับ ยู เอส บี เอส ดี card Bluetooth ได้นะครับ ตัวนี้ตอบโจทย์เลยทีเดียวนะครับ หรือว่าจะเป็นทางด้านงานร้องคาราโอเกะนะครับ ภายในที่พักอาศัยนะครับ หรือว่าจะเปิดบูธนะครับ ตัวนี้นะครับใช้งานได้แน่นอนนะครับ คุณภาพเสียงนะครับสำหรับคุณภาพเสียงเบสนะครับ ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองทดสอบกันนะครับว่าคุณภาพเสียงจะเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้ที่ผมพูดอยู่นะครับ ก็เป็นไมค์ที่มากับชุดของเขานะครับ ตัวนี้จะมีไมโครโฟนนะครับ แถมมาให้ สอง ตัวนะครับ แล้วก็ไมค์ครอบศีรษะอีก หนึ่ง ตัวนะครับ พร้อมรีโมทคอนโทรลนะครับ แล้วก็สายชาร์จแบตเตอรี่นะครับถ้าสนใจนะครับติดตามรับชมคลิปไปพร้อม ๆ กันเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะพามาดูอุปกรณ์แถมก่อนนะครับ นี่ก็จะมีไมโครโฟนนะครับ ย่าน วี เอช เอฟ นะครับ ที่ผมทดสอบเสียงไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ คุณภาพเสียงดีมากเลยนะครับ ก็เหมาะสำหรับนะครับ ผู้ที่ชื่นชอบนะครับ การร้องคาราโอเกะหรือว่าพูดประชาสัมพันธ์นะครับ เปิดบูธต่างๆนะครับ หรือจะเป็น folk song นะครับ เสียบกีตาร์ได้นะครับสำหรับลำโพงรุ่นนี้นะครับ เป็นดอกขนาด สิบ นิ้วนะครับ เสียงแหลมก็อยู่ที่ประมาณ หก นิ้วนะครับ หน้าจอแสดงผลบลูทูธนะครับ ยู เอส บี เอส ดี card บลูทูธได้เลยนะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับ ก็จะมีปุ่ม control ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น volume เร่งเบานะครับ ปรับเบสปรับแหลมนะครับ volume เร่งเบาไมค์นะครับ ก็จะมีช่องไมค์นะครับสำหรับเสียบเพิ่มได้ หนึ่ง ช่องนะครับ แล้วก็ช่องกีตาร์นะครับ จะมี volume แยกมาให้นะครับ ลูกค้าที่จะซื้อไป folk song ก็ตอบโจทย์เช่นเดียวกันนะครับสำหรับลำโพงรุ่นนี้นะครับผม ตัวนี้นะครับจะเป็น Echo นะครับ ก็สามารถปรับเร่งเบา Echo ได้นะครับ ช่องต่อแบต สิบสอง โวลต์เพิ่มนะครับ แต่ในตัวเขามีมาให้อยู่แล้วนะครับ แบตเตอรี่ก็อึดๆเช่นเดียวกันเลยนะครับ เปิดได้หลายชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็จะมีทางด้านช่องสัญญาณเข้านะครับ Input นะครับ ไว้สำหรับต่อโทรศัพท์มือถือนะครับ คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเครื่องเล่นเพลงต่างๆ เข้าที่ช่องนี้นะครับ ช่อง Output นะครับสำหรับนำสัญญาณเสียงออกไปที่ลำโพงนะครับ แบบเดียวกันอีกตัวหนึ่งได้นะครับ ก็สามารถต่อพ่วงที่ช่องนี้นะครับ สวิตช์ปิดเปิดแบบ สอง ทางไฟบ้านนะครับ ไฟแบตนะครับ เวลาปิดเครื่องนะครับ กดไว้ที่ตรงกลางนะครับผม ช่องชาร์จไฟนะครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ เสียบปลั๊กไฟใช้งานได้ทันทีนะครับผม เสาอากาศ เอฟ เอ็ม ก็มีมาให้ครับ แล้วก็จะเป็นทางด้านของหูจับนะครับ ตัวนี้สามารถปรับขึ้นปรับลงได้นะครับ ด้านล่างของเขาก็จะมีล้อลากนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เป็นล้อยางนะครับ ก็สามารถเข็นได้ทุกสภาพถนนนั่นเองนะครับ ในส่วนของขาตั้งนะครับ ตัวนี้จะไม่มีแถมไปในชุดนะครับ ตัวนี้ต้นละ ห้าร้อย บาทนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจขาตั้งด้วยนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อเพิ่มเติมกันเข้ามาได้นะครับสำหรับลำโพงตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ จัดส่งฟรีให้ทั่วประเทศนะครับ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลองทดสอบระบบเสียงกันเลยนะครับผม ครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคุณภาพเสียงนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ราคาโปรโมชั่นนะครับ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับจัดส่งฟรีให้ทั่วไทยนะครับ ก็สามารถทักข้อความเพจนะครับ แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ